ไม่มีอ่ะ
ของมันต้องมีคุณ
ไหนเห็นไหมของมันต้องมีแต่ตัวเองไม่มีตังค์อ่ะแล้วก็ทีนี้ก็ต้องมาอดข้าวอ่ะ
เดี๋ยวไงได้อะคุณตังหมดอะ
สมัครไหม
ไม่เอาครับเกรงใจ เห็นไหมพี่แต่เขาเข้าใจผมเห็นไหมคุณวิ่งดูสิ เขาจะบอกว่าเขากินชาบูอะไรแต่เขาก็บอกว่าของมันต้องมี ใช่ไหมคุณ
เดี๋ยว อย่าลามมาเรื่องของกินขอร้อง
ทำไมคุณเริ่มหิวแล้วนี่คุณหิวนี่นี่คุณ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 รู้ป่าวว่าวันวันเนี้ยแบบผมแบบเพิ่งกินแบบเอ่อไม่ใช่วันนี้ดิเมื่อวานนี่แหละเพิ่งกินหมูกระทะมาเลยอะคุณอร่อยดีนะแบบว่า
อย่าลองพูด
แต่ว่าคุณลองจินตนาการดิหมูสามชั้นหมูสามชั้นย่างอ่ะเต็มโต๊ะเลยอ่ะโอ้โหโคตรอร่อยอ่ะคุณแล้วแบบอืม
โอ้
อืม
อย่า ไม่เอา
คุณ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 แล้วแบบแบบน้ำจิ้มอ่ะโอ้โหแซ่บมากคุณมีซีฟู้ดมีน้ำจิ้มหวานอ่ะน้ำคุณลงหมูสามชั้นนุ่มนิ่ม
ไม่คุยด้วยแล้วไม่คุย
เขาต้องบอกฝันดีแล้วแหละ คุณ ต้องบอกฝันดีให้ผมแล้วแหละกับทุกคนเนี่ย
ไม่ไม่คุยด้วยแล้ว
คุณคุณคุณผม แบบว่าร้านอาหารร้านหนึ่งอะคุณผมไปกินอะไม่ไม่นานวันเนี้ยร้านหมูสามชั้นทอดอะคุณโคตรอร่อยอะเป็นหมูทอดอะหมูทอดอะแบบ หมูสามชั้นทอดอะคุณกรอบๆเป็นกับข้าวมันหวานนุ่มๆเลยอร่อยมากเลยนะ คุณ
กินไปเลยกินให้อ้วนตายไปเลย
เฮ้ยผมก็เสนอให้คุณอยากให้คุณได้ลอง
กินไปเลยกินไปเลยกินให้อ้วนตายไปเลยไม่ต้องคุยกัน
คุณ คุณแล้ว นี่แล้วก็เย็นนี้เย็นนี้ส้มตำแซ่บๆเลยคุณ
ไม่ต้องมาคุยไอ้อ้วน
เนี้ยเนี่ยเย็นเนี้ยส้มตำแซ่บๆอ่ะคุณแบบส้มตำปูปลาร้าส้มตำไทยอ่ะคุณแล้วปลาดุกอ่ะ ไก่ย่างด้วยข้าวเหนียวอ่ะแล้วก็มีลาบอ่ะคุณแล้วก็มีน้ำตกอ่ะคุณอร่อยมาก อร่อยเลยนะคุณ คุณต้องลองนะคุณเอาแหละบอกคนดียังยอมบอกคนดีไหมถ้าไม่ยอมบอกจะส่งอาหารเอาไปอีกต่อไปจะส่งเป็นภาพเลยนะ
ไม่คุยด้วยแล้ว
คุณคุณต้องบอกวันดีผมสินะแล้วผมจะได้วันนี้ไง
ไม่คุยด้วยแล้วค่ะเราเลิกกันเราไม่ได้รักกันแล้ว
โอ้โห
รักเรามันกลับมาแล้ว
เอาไปคุณใจเย็นๆสิเดี๋ยวเดี๋ยวแบบ
ไม่
เดี๋ยว
ไม่เราเลิกกัน
เดี๋ยวส่งส้มตำไปง้อ
ไม่
ฟูปลาร้าด้วย
ไม่กินปูปลาร้า
เออตำไทย
ไม่กินตำไทย
ลาบ
ไม่กินลาบไม่ชอบกินลาบไม่ชอบกินเครื่องเทศมัน
น้ำตก
น้ำตกไม่อร่อย
หมูทะ
ไม่ ไม่อร่อย
แต่คุณชอบกินอยู่คุณบ่นให้ผมฟังอยู่คุณอยากกินหมูทะ จำได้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 
ไม่
จำได้
ไม่ไม่ ไม่เคยพูดไม่เคยพูด
หมาล่าอันนี้จำได้แม่นเลยบ่นมากอยากกินหมาล่าสุด เนี่ยคุณคุณต้องย้อย เห็นไหมผมบอกแล้วเนี่ยผมจำได้ทุก detail เนี่ยเก่งไหมเก่งไหมเนี่ยหมูท้าบ่นมาวันนั้นก็จำได้หมาล่าก็จำได้
คุณวิ่งอยู่จังหวัดอะไร
ฮะ
คุณวิ่งอยู่จังหวัดอะไร